วัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV เร็วที่สุดในประเทศไทยแล้วจ้า วันนี้นะครับเราจะมารีวิวถึง 2 กิจกรรมเลยนั่นคือวงแหวน Esteem เพียงราคา 30 คูปองนะครับ แล้วก็มีกล่องอีกอย่างหนึ่งนะ แต่ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากร้านเติมเกม Gor Or For นะ ใครอยากลุ้นอยากเติมอยากอะไรเงี้ยไปทักไปนะฮะเติมเร็วเติมถูก เติมดีแน่นอนจ้า โอเคครับ วันนี้ผมลองไปดูกิจกรรมนะครับ ผมอาจจะสุ่มไม่สุดนะ แต่ว่าผมให้ดู rate คือสุ่ม 5 ครั้ง1ทีนะครับ เพราะว่าสุ่มสุดมันไปไกลเกินนะ อันนี้เป็น ID รองแล้วก็ ID หลักผมก็มีครบไปแล้วนะครับ โอเค กับอีกกิจกรรมหนึ่งครับ กล่องสกินสุดปัง 100% นะครับ ภายในกล่องเนี่ยมีสกินดีๆเยอะมากเลย เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูว่าเราจะได้เกลือแน่ๆเลยนะครับ โอเค ไป แล้วก็บอนนี่นะ ไม่มีอะไร โอเคครับ มาถึงกิจกรรมวงแหวนเวทนะครับ มันก็คือใช้ 25 คัมภีร์ในการสุ่ม 5 ครั้งครับ แต่มีข้อสังเกตนิดนึงทุกคน เดี๋ยวนี้เวลากิจกรรมแบบนี้มา มันไม่เอาคัมภีร์ลด 50% มาขายแล้วนะ มันแปลกๆนะ GM ทำไม GM แปลกๆอย่างนี้ แต่ผมก็พยายามซื้อคัมภีร์ที่มันลด 20% ทุกวันนะ เก็บไว้เพื่อสุ่มกิจกรรมให้ทุกคนดูนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต สุ่ม ไอตัว
You're fighting a losing.
วงแหวนเวทเลย 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ 40 ล่มเนี่ยกว่าจะได้เอสตรีมนะ ผมบอกเลยว่าถ้าใครไม่มีคัมภีร์ถึง
You're fighting a
300 คัมภีร์นะครับ คุณอย่าไปเริ่มกิจกรรมนี้เด็ดขาด ไม่งั้นคุณจะต้องโดนแบบ 300 คัมภีร์ 1,800 คูปองต่อ 1 สกิน ซึ่งมันโหดมาก โหดไปนะครับ ใครมีไม่ถึง 300 อย่าไปเริ่มนะครับ มี 300 เนี่ย ค่อยเริ่มบวกลบได้นิดหน่อยนะ โอเค ฝากไว้ตรงนี้นะครับ ไป 5 ครั้ง ถ้าได้สกินเลยก็ดี ถ้าไม่ได้เลยเราก็ทิ้งครับ ผมบอกเลย ไม่ไปไม่ดื้อไปต่อแน่นอนนะ นี่เห็นไหม ได้ล่ม 2 อัน 5 ครั้ง ได้ล่ม 2 อัน โอ้โห อันละแบบเกลือ มันเกลือแบบเค็มเค็มนะครับ โอเค ก็ไม่ต้องไปต่อไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ โอเค อ่ะ กับอีกกิจกรรมนึงครับ จะเปิดให้ดูนั่นก็คือ กล่องสกินสุดปัง 100% นะ ก็จะมีสกินแบบมูราดนะ ที่สวยๆ ก็มีอันนี้เป็นนาตาย่านะครับ โอเค ที่แพงๆนะ ผมมองว่าเป็นโอเมนนะครับ โอเมนสกินนี้เหมือนจะแพงเหมือนกันนะครับ ด้วยราคาเต็มนะ นอกนั้นก็เฉยๆฮะ แล้วได้ถ้าไล่เอเลนดอร์เนี่ยเหงาผมบอกเลย เพราะว่ามันจะมีในกล่อง 9 คูปองที่แบบว่าเติมทุกวันอะไรอย่างเงี้ย เติมรายวันมานะ ซึ่งตอนนั้นผมไม่ได้เติมฮะ เสียดายเหมือนกันนะ อ่ะ ไปดูเลยดีกว่าว่า 99 คูปองของเราจะได้อะไร คือไม่อยากได้เอเลนดอร์เพียงอย่างเดียวนะ นอกนั้นผมก็รับได้หมดนะฮะ แต่ถ้าเราไม่อยากได้อะไร มันก็จะให้อย่างนั้นแหละ
ช่างอัศจรรย์ดั่งดอกไม้บาน
แล้วได้ถ้าได้เอเลนดอร์เนี่ยเหงาผมบอกเลย บอกแล้วว่าไม่อยากได้เอเลนดอร์ก็จัดมาให้สิกาลีน่าก็จัดมาเลย แอบฟังฉันผ่านไมค์แน่นอนนะครับ โอเคทุกคนก็วันนี้การรีวิวกิจกรรมก็หมดลงไปแล้วนะครับ สรุปคือวงแหวนเวทถ้าใครมีไม่ถึง 300 อย่าไปก้าวเข้าไปแหย่มเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กล่องสกินสุดปังนะ ถ้าใครสุ่มก็ขอให้ได้สกินดีๆกว่าผมนะจ๊ะ จูบูจูบู โอเควันนี้สั้นๆครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ